ไปด้วยนะคะมีหลากหลายท่านแล้วที่แบบว่า โดนไปอะไรอย่างนี้นะคะพี่โอเคค่ะเดี๋ยว วิขออนุญาตโชว์เลยแล้วกันนะคะตัวนี้เป็นงานเกาหลีนะแม่นะงานเกาหลีนะคะงานเสื้อยืดคอเต่า YC029LN นะคะงานคอเต่าคอปีนนะคะอุ้ยจำนวนตัวเยอะมากเลยอู้ไม่รู้จะโชว์ตัวไหนก่อนนะคะพี่เนาะนะคะอ่ะมีงานพิมพ์ลายนะคะงานพิมพ์ลายมีไปด้วยงานสีเรียบสีพื้นนะคะครับปนไปเลยเนาะโอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
พี่น้ำพึ่งถามว่าด้านหลังแอดมินวิงานอะไรจ๊ะ
เป็นงานเอี้ยมกระโปรงพี่สวยมากนะคะงานเอี้ยมกระโปรงราคาโปรด้วยด้านหลังเดี๋ยววิจะไลฟ์ให้อีกจบอันนี้ก่อนละกันเดี๋ยวไลฟ์ให้เลยนะคะเดี๋ยวย้ายไปตรงนู้นเลยนะคะพี่นี่ นี่ค่ะงานเกาหลีนะพี่นะมีติดงานโพลีไปด้วยนะคะงานโพลีงานผ้ายืดพี่คลาปนไปเลยนะคะจำนวนตัวไม่ต้องพูดถึงน่าจะแตะประมาณ 500-600 บวกลบเลยนะคะ 500-600 บวกลบเลยนะคะนี่ ทรงไซส์แบบว่าบอกเลยว่าไซส์ดีมากเวอร์นะคะ
ต้นทุนตกตัวละ5 บาท
โอ้ my god แรงมากต้นทุนตกตัวละ5 บาทราคา 2,900 พี่นะคะ ถ้าสมมติว่าใครไม่ทันตัวKWE เนาะ210นะคะก็จัดได้เลยรหัสนี้งานเกาหลีช่ำๆนะคะงานเกาหลีช่ำๆนะคะพี่อุ๊ยเสียงหายแล้ว <laughs> เป็นหวัดพี่อยู่ๆก็คันคอมาซะงั้นนะคะ ดูแลสุข ดูดิเสียงหาย <coughs> ดูแลสุขภาพกันด้วยนะพี่
เค
เอาเป็นว่า ก็รักษา <laughs> สุขภาพดีๆด้วยแม่
ขอเอาไมค์มาช่วย
อากาศแปรปรวนมากเวอร์ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็ร้อน ไหนจะฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะคะ วิก็แบบว่าพยายาม save ตัวเองอยู่แต่ก็แบบอยู่ๆก็เป็นหวัดบ่อยมากนะคะเป็นหวัดบ่อยมากเลยช่วงนี้ ฝุ่นเอยอะไรเอยนะคะ เยอะแยะไปหมด Uniqlo Uniqlo ค่ะแม่
ขออนุญาตมาช่วยแอดวีอีกครั้ง
<coughs>
อีกช่องทางหนึ่งเพราะว่าตอนนี้แอดวีได้
แอดวิทเสียงจะไปแล้ว
ทิ้งเสียงไปไว้ที่กระสอบก่อนหน้านี้แล้ว
<laughs> ได้ยินไหมคะ
เดี๋ยวเช็คเสียงก่อน
Uniqlo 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 นะคะนี่ไงลายพรางเอ้ยลายทางลายพรางอะไรล่ะ ลายทางนะคะ
มี Uniqlo ด้วย
ได้ยินเนาะโอเค <laughs> นึกว่าเสียงหาย
Uniqlo ปนมาด้วยนะ
ได้ยินไหม สลับไหม หรือว่ามีไมค์ตัวอื่นไหม อ่ะเดี๋ยววีพูดไปก่อนก็ได้ค่ะพี่บอกเลยค่ะแม่ว่าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ เขาเอาไปขายควบคู่กับงานหนาวพวกงาน fur ลูกค้าไปต่างประเทศนะคะมันก็เป็นแฟชั่นอีกแบบหนึ่งที่จะนิยมในแบบว่าเสื้อยืดคอเต่าไปซับในฮีทงฮีเทคอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะคลาปนไปเลยนะคะเขาจะคลาปนแบบ บางตัวเป็นงานผ้าโพลีนะพี่เหมาะมาก
พี่แอบเก็บไว้ในใจบอกว่าเพิ่งมาค่ะแอดวีงานอะไรจ๊ะ
งานเกาหลีพี่ YC 029นะคะ YC 029 LN นะคะงานเสื้อยืดคอเต่าเกาหลีช่ำๆไปเลยนะคะ เนี่ยจำนวนตัวนะพี่จ๋าตีให้เลยประมาณ 500-600 ตัวบวกลบโดยประมาณนะ 500-600 ตัวบวกลบโดยประมาณงานคอเต่างานคอปีนนะคะ งานผ้ายืดนะคะบางตัวก็จะเป็นโอ้แบรนด์ Uniqlo อะไรอย่างนี้นะพี่นะก็ไปดูกันหน่อยแล้วกัน
ลุ้นได้เนาะ
ลุ้นได้นะคะ
อ่ะปล่อยรหัส CF ได้เลยค่ะแอดวีจ๋า
ได้เลยค่ะโอ้รหัสนี้เอาแอดวีก็ลืมนะเนี่ยต่อเต่า29พี่นะคะต่อเต่า29นะคะราคาโปรโมชั่น 2,900 ไม่พอ
กระสอบรีวิว
ล ดให้อีก
เหลือ
500 2,400 บาทเท่านั้น นะคะถูกไหม
ใครรับพิมพ์
พิมพ์ต่อเต่า29พี่ใครรับพิมพ์ต่อเต่า29นะคะเหลือเพียงแค่ 2,400 เท่านั้นนะคะเหลือเพียงแค่ 2,400 เท่านั้นพี่ขางานสวยมาก
มาก
ผ้าสะอาดพี่ตำหนินะวิตีให้ประมาณ 1-15 นะอาจจะมีตัวเปื้อนหรือว่าตัวขาดที่ต้องเอาไปซักซ่อมนะคะประมาณ 1-15% อ่ะ GU ค่ะพี่ตัวนี้สวยมากอ่ะให้ดูทรงก่อน
แบรนด์ GU จ้า
ให้ดูทรงก่อนนะคะนี่โอ้งานผ้าแบบว่าผ้ายืดใส่สบายแน่นอน ตามด้วยตัวที่วีถือก็จะเป็นเลอคอกค่ะ นี
ใคร่รับพิมพ์รหัสต่อเต่า29มาได้เลยนะคะ
ต่อเต่า 29มาได้เลยค่ะพี่งานผ้าใหม่ๆเลยนะคะ มันเหมาะได้หลากหลายรูปแบบอันนี้ต้นมิซุโนะค่ะพี่ มิซุโนะแต่ว่า
1,400 เท่านั้น
เดี๋ยวนะมันจะเป็นสกินแท็กแบรนด์ด้านหลังนะคะพี่ตัวเนี้ย เนาะ จำนวนตัวเยอะหนึ่งเลยจำนวนตัวเยอะไม่ว่าจะเป็นงานสกรีนนะคะงานสกรีนงานแบรนด์เอาไปลุ้นได้เลยนะ งานสกรีนงานแบรนด์เอาไปลุ้นได้เลยอู้มันเยอะจริงๆนะเนี่ย โอ้โห งานคอเต่านะพี่นะงานคอเต่าเชื่อสิว่าหลายๆคนก็อาจจะเอาไปขายคู่กับ งานพวกงานหน้าหนาวอื่นๆอะไรอย่างนี้นะคะ
หรือว่าขายเป็นงานแฟชั่นก็ได้
ใช่หรือว่าขายเป็นงานแฟชั่นก็ได้นะแม่ คระไปเลยหูเยอะมากบอกเลยว่านับไม่หวาดไม่ไหวนะนับไม่หวาดไม่ไหวแน่นอนงานสีแบบว่าสีโอ้โหได้หลากหลายโทนนะ สีเหลืองสีเขียวสีม่วงสีส้มชมพูอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้นะวิจะลองจับสีเล่นๆให้ดูก่อน สี
จับสีสดใสก่อน
นี่ สีสดใสสีเขียว สีแดงสีม่วงนู่นโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยตรงไอ้เค้กก็เยอะเหมือนกัน
ใช่
นะคะนี่แม่
จับ
สีเยอะนะคะสีเยอะมาก แล้วก็พวกลายทางอ่ะนะคะลายทางก็ส่วนใหญ่ฮิตมากนะที่แบบว่าเอาไปใส่คู่กับยีนลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยคอเต่า feel สาวโคเรีย
ขายคู่กับยีนเนาะ
ใช่ขายคู่กับยีน
คู่กับกางเกงยีนกับกระโปรงยีนกางเกงโพลีก็ได้
ถูกต้องแม่ ใช่ feel แฟชั่นแฟร์ใจ นะ feel แฟชั่นแฟร์ใจ
ผ้าไม่ร้อนนะรุ่นนี้ผ้าไม่หนา
อันนี้เหมือนจะ ผ้าไม่หนาบางตัวคือลื่นเลยโพลีระบายอากาศแบบนี้นะคะซูมได้เลยซูมได้เลยงานแบบว่าระบายอากาศนะคะ
เนื้อผ้าดี
เนื้อผ้าดีเนื้อผ้าใหม่อู้ใส่แบบว่า ไม่ต้องรองานแบบ รอหนาวนะใส่นี่แหละหน้าร้อนนี่แหละแม่มันไม่ได้ร้อนนะ
โอ
มันผ้ามัน้บาง
ยเนี่ย หน้าร้อนคือสียิ่งกว่า
สียิ่งกว่า
เมษาเลยนะสู้สีคอเต่า
<laughs> เมษาสู้ไม่ไหวแล้วนะลูกนะคะ นี่ งานปักเพชรแต่งอะไรก็มีนะพี่นะบอกเลยว่าคุ้มมากตกต้นทุนตัวละ5 บาทพี่ต่อเต่า29 นะคะ
ไปตัวเดียวกันกับที่
รับรีวิวนะพิมพ์มาได้เลยต่อเต่า29พี่นะคะโปรโมชั่นลูกใหม่ 2,900 แต่ถ้ารับลูกรีวิวนะน้องลดให้อีก500เหลือเพียงแค่ 2,400 บาทเท่านั้นนะคะเอาไปเลยแม้งานสวยๆเลยเนี่ยนะคะงานลายทางงานสีเรียบสีพื้นคือคลับปนไปเลยฟิล่า
ปังมาก
อุ้ยสี earth tone ก็สวยนะเค้กนะคะงานสี earth สีเรียบสีแบบมินิมอลนะคะเอาไปจับได้เลยแหละพี่นะคะเนี่ยสไตล์ feel แบบสาวเกาหลีเวอร์นะคะอันนี้งานเกาหลีนะบางคนยังงงอยู่ว่า YC ป้ายอะไรนะคะ YC ป้ายเกาหลีนะพี่ เกาหลีของโกดังสบายออเดอร์มี2ป้ายคือ KR กับ YC นะคะ
YC ก็มีตัวฮอตฮอตเยอะนะตัวฮอตฮอตติดตลาดเยอะ
เยอะ ใช่ใช่ค่ะติดตลาดเยอะมากงาน YC
เราเอา YC บุกเขาเรียกว่าอะไรตลาดไทยให้แล้วที่เหลือลูกค้าไปทำต่อตลาดไทยที่ไม่ใช่เป็นชื่อของ
นะคะ <laughs> ถูกต้อง ไม่ใช่ตลาด
ตลาด
ไทยทางด้านนั้น
ไทย
<laughs> เป็นตลาดของประเทศไทย <laughs> เป็นแบบว่าลงตลาด
ของประเทศไทย ของประเทศไทย
<laughs> หายา อ่ะงานสี earth อะพี่งานสวยมากเอาไปถ่ายแบบว่าแม่ค้าพ่อค้าที่เขาขายเป็นตัวโพสต์ลงหน้าเพจนะพี่นะเอาไปเนี่ยเอาไปถ่ายแบบแขวนราวใส่หุ่นนะคะ
ถ้าคัดเอิร์ธจะขายดีมาก
คัด earth ขายดีจริงๆอุ้ยมันฮิตอะไรไม่รู้อะสี earth tone อะวัยรุ่นฮิตมากเลย earth tone มันเป็นสีแบบมินิมอลคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยมันดูตุ่นๆมันดูคาวาอี้ไงนะก็เลยแบบฮิตเวอร์
ร้อนแค่ไหนคนไทยก็จะแต่งตัว
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องคิดแทนลูกค้าท่านอื่นเลย
<laughs>
งานไหนที่โกดังนำเสนอว่าเป็นงานโอเคมันดีมันราคาได้แม่มันปัวแม่จัดได้เลยนะ
โอเค ใช่จัดได้เลยค่ะพี่ค่ะนะคะต่อเต่า29ค่ะพี่เอาไปเลยนะคะราคา 2,400 เท่านั้น แต่ถ้าอยากได้ลูกใหม่ก็แอดมินหลังบ้านพร้อม standby พิมพ์ไปได้เลยนะ YC 029L และ N NL หรือ LN
LN
โอเค LN <laughs> รหัสมันแบบซับซ้อนนิดนึงนะคะอันนี้เป็นพิมพ์ลายเส
สวยอ่ะ ใหืม่มาก
อ อุ้ยผ้าใหม่จริงๆนะพี่ตำหนิแบบไม่มีเลยตัวนี้นะ บางตัวก็เป็นงานแบบเอาไปใส่ออกกำลังกายตีบงตีแบดฟิตเนสนะคะได้เลยเนี่ยผ้าโพลีนะคะ
อันนี้มีรองตรงไหนด้วย
มีรองตรงไหล่ด้วยอันนี้เสริมบ่ามานะคะงานเสริมบ่าผ้ายืดยืดนะคะยืดโอ้โหยืดได้เยอะเลยนะคะจำนวนตัวเยอะมากบางครั้งก็ขออนุญาตโกยนิดนึงนะพี่มันเยอะมากๆเลย อันนี้อะไร
ก็ขออนุญาต
<laughs> บางครั้งต้องขออนุญาตโกยบ้างอาจจะไม่ได้บอกไงลืมบอกต้องขออนุญาตโกยนะคะ อ่ะนี่งานใส่ออกกำลังกายได้ งานไร
Everyday look อะได้เลย
ได้เลยแม่ออฟฟิศนี่ไงก็แบบ feel สาวเกาหลีแบบนี่ขึ้นมาคอตรงนี้เลยนะคะ นี่มันยืดได้แบบยืดแบบสุดๆไปเลยนะเนี่ย
คอเต่าที่ราคาถูกและถูกใจ
ถู กต้อง
ขนาดนี้ ต้องพิมพ์แล้วต่อเต่าสอง
เอาไปเลย ต่อเต่า29ต่อเต่า29จัดไปเรื่อยๆแม่ต่อเต่า29ราคาย่อมเยาวสุดๆเลยงานโคเรียนะคะตัวนี้บางคนก็ หาอยู่ว่างานคอเต่ารหัสนี้เมื่อไหร่จะรีวิวให้เนี่ยมาแล้วทำรีวิวให้แล้วนะแม่นะนะคะราคาโปรนะไม่รู้ว่าเดือนหน้าจะโปรอยู่หรือเปล่านะคะ
อาจจะไม่ได้โปรแล้ว
อาจจะไม่ได้โปรแล้วเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็จัดไปเลยแม่ ไม่รู้ว่าสต็อกเยอะหรือเปล่าแต่ว่านะถ้าจัดได้เยอะนะคะเอาไปซื้อตุนไว้อะแม่ 2,900 ยังก็คุ้มนะจริงๆ 2,900 ซื้อไปตุนได้เลยบางเจ้าเขาก็แบบว่าตัดล็อตไว้อะไรอย่างนี้
พี่เปิดเข้าไปได้เลย
บางเจ้าก็ตัดล็อตไว้นะคะ เอาเป็นว่า รหัสนี้คุ้มงานค่อนข้างสะอาดนะคะคุ้มค่อนข้างสะอาดราคาถูกนะตำหนิขาดเสียซักฟอกประมาณ 1-15% นะขาดได้หลายโทนงานไม่ได้เป็นผ้าหนานะคะงานไม่ได้เป็นผ้าหนาเอาโกลเด้นแบร์บางทีก็ไม่ได้ดูแบรนด์ให้นะโกลเด้นแบร์ค่ะ งานแบรนด์เอ่ยใดๆเอ่ยนะคะ East Boy นี่ตัวนี้ อ่ะตัวนี้เป็นของ East Boy ค่ะ เป็นงานปักแบบหัวใจมินิมอลด้วยนะคะ
นี่น่ารัก
อ่ะโชว์หน่อยชี
มีตำหนินิดหน่อยแต่ว่า
อุ๊ย ตำหนิเล็กๆน้อยๆใช่ค่ะ
ซักได้ วันนี้มีรีวิวงานอะไรบ้างคะพี่มิงถามจ้า
โอ้โห เมื่อสักครู่ก็เป็นกางเกงทหารนะคะขาสั้นนะเป็น feel cargo แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อตัวคูลอตแล้วก็เอียมยีนใช่เอียมยีนแล้วก็กระโปรงเอียม เริ่มงงกับคำพูดตัวเองแล้วนะคะ <laughs> เคสวิต
รอได้เลยเผื่อมีงานไหนถูกใจเนาะ
ใช่ครับผมอันนี้เคสวิตนะแม่ตัวนี้นะเอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันงานคอเต่านะคะไว้งานคอเต่างานเกาหลีงานผ้ายืดพี่ 2,900 นะแต่ถ้าดูแล้วถูกใจวิโชมันเนี่ยดูแล้วถูกใจเอาไปเลยนะคะ 2,400 บาทต่อเต่า29พี่นะคะ CF รีวิวพิมพ์มาได้เลยต่อเต่า29ราคาพิเศษส่วนลดรีวิวให้500 บาทนะคะแก็บค่ะ อุ๊ยอันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ อะไรพี่เพื่อนรู้ไหม เหมือน
ดูอะไร
ผ้ามันดีมากเลย
น่ารักอ่ะ
ผ้ามันดีมากเลยแหละตัวเนี้ยน่าจะเป็นแบรนด์เกาหลี
ใครรู้แบรนด์ก็พิมพ์แบรนด์มาให้แอดมินหน่อย
พิมพ์มาได้เลยค่ะพี่นะคะ
มิสเตอร์ท็อปเหรอ น้องฟ้าบอกว่าคุ้น
คุ้นๆใช่ไหม
ผ้าดีเนาะ
ผ้ามันดี
ผ้าดี
ผ้าแบบระบายเหงื่อระบายอากาศนะคะผ้าแบบลื่นๆระบายอารมณ์ด้วย
ระบายอารมณ์ด้วย
ไม่ใช่เอาไม้กอล์ฟไปตีหัวคนข้างๆ
หยุดค่ะ
<laughs> นะคะพูดไปเรื่อยนั่นนะคะอุ้ยจำนวนตัวเยอะมากเลยขออนุญาตแบบว่าสีสันด้านล่างบ้างนะคะโอ้ยนี่ไง ได้ไหมได้ไหมสีสันเยอะจำนวนตัวอุ้ยโคลัมเบียเหรอแรงมาก ใช่ไหมคะอ้าวใช่
สวยนะ
โคลัมเบียค่ะ โอ้
เอ๊ะได้
สวย อุ้ยเขามี ช่องระบายอากาศทางด้านหลังด้วยนะคะแม่ตัวเนี้ย detail เก๋เนาะ ระบายอากาศระบายเหงื่อนะคะ
รุ่นนี้มีผ้าโพลีผสมไปเนอะเป็นงานแบบโพลีแบบกีฬา
ใส่แฟชั่น ใช่ค่ะเป็นโพลีกีฬา
คน
Heattech ประมาณนั้นเลยโพลีกีฬา Heattech ปนไปนะคะเรียบพื้นมีครบเลยพี่จะเอาแบบไหนพี่คัดอย่างเช่นพวกลายทางนะ โอ้คัดไปได้เลยเป็น feel แบบหลายๆราคาได้มีลูกเล่น
พี่ปียนัทถามว่า411ยังมีอยู่ไหมแอดมิน
นะคะ 411น่าจะต้องรอล็อตใหม่อ่ะพี่เอ้ยล็อต KWE ที่เปิดจองไปแต่ตู้ยังไม่ลงนะ น่าจะมีเข้ามาเยอะอยู่นะ
ตู้ยังมาไม่ครบ
ยังมาไม่ครบนะคะจองไว้ได้จองไว้ก่อนได้ค่ะพี่
เช็คสต็อกหลังบ้านได้เลย
ใช่เช็คได้เลยหลังบ้านเดี๋ยวแอดมินแบบว่าน่าจะให้พี่จองไว้ก่อนของตู้ยังลงไม่ครบเลยนะ แต่ถ้าตู้มาลงแล้วอ่ะแม่จะเดี๋ยวจะทยอยจัดส่งให้ก่อนนะคะใครที่จองมาไว้ถ้าตู้มันทยอยมาแล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้เลยนะเดี๋ยวจะส่งให้เลยนะคะ จำนวนตัวเยอะมากเลยรหัสนี้ฝากไว้ด้วยนะแม่ YC029 นะคะ YC029LN นะคะ ถ้าจะพิมพ์รีวิวนะหลังบ้านนะพิมพ์รีวิวหลังบ้านมันก็จะเด้งนะแม่เนาะ
เด็ก
ต่อเต่า29นะคะ
เดี๋ยวปิดไปด้วยตัวนี้แชมเปี้ยน
อ่ะแชมเปี้ยนปิดได้เลยลูก ฝากไว้ด้วย YC029LN นะคะจำนวนตัวเยอะมากคุ้มๆเลยแม่ยังไงก็คุ้มนะเอาไปทำกำไรได้ ไปไหนเดี๋ยว <laughs> ไอ้ไหมพรมที่ฉันเอามา น่าจะลงไปในกองนี้แล้วแหละนะคะโอเคค่ะพี่ฝากไว้ด้วยนะรีวิวยังว่างเด้อต่อเต่า29นะคะ YC029LN